มีปัญหาหน้าอกแบนเล็กนะคะ ไม่มั่นใจค่ะ ตอนนี้หน้าอกที่เสริมมา หนึ่งปีสี่เดือนแล้วนะคะ ทรงเลิศได้ใจมาก สวัสดีค่ะ ชื่อเหมยลี่นะคะ เป็นหนึ่งในลูกสาวหมอหลุยจาเรมคลินิกค่ะ ก่อนเสริมหน้าอกคือมีปัญหาหน้าอกแบนเล็กนะคะ เพราะว่าชอบแต่งตัวแนวเซ็กซี่น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ไม่มั่นใจค่ะ เพื่อนๆหลายคนทำหน้าอกกันมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ ไอเราก็เท่ซะด้วยค่ะ จับหมดไม่สนลูกใครอะค่ะ แล้วก็มีหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นลูกสาวของหมอหลุยจาเรมอะค่ะ หน้าอกของนางก็คือสวยได้รูปเป็นธรรมชาติมากค่ะ ก็เลยสนใจอะค่ะ ทักมาปรึกษาที่คลินิกอะค่ะ ตอนนี้เข้ามาเลือกซิลิโคนนะคะ คุณหมอก็ให้เลือกนะคะว่าสนใจเป็นตัวไหน ส่วนตัวก็มุ่งไปทางที่ motiva เลยค่ะ เพราะเนื้อเจลของเขาอะดูเป็นธรรมชาติค่ะ เต็มทรงพุ่งนะคะ แล้วก็เนื้อเจลเขาอะสามารถแบบเคลื่อนไหวตามอิริยาบถของเราเลย วันที่เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ก็โชว์ reference ให้คุณหมอดูค่ะ ว่าชอบแบบไหน แล้วก็ที่ย้ำหมอไปก็คือแบบเป็นคนมีสะโพกผายอะค่ะ แล้วก็อยากได้หน้าอกแบบไม่ใหญ่จนเกินตัว คุณหมอเลยแนะนำเป็น สามร้อยห้าสิบห้าซีซีค่ะ กำลังพอดีตัวแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ตอนนี้หน้าอกที่เสริมมา หนึ่งปีสี่เดือนแล้วนะคะ ทรงเลิศได้ใจมากค่ะ หน้าอกพุ่งดูเป็นธรรมชาติอย่างที่เหมยชอบเลยค่ะ ถูกใจมาก ใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้น แต่งตัวง่ายขึ้นค่ะ ขอฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจอยากเสริมหน้าอกสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาปรึกษากับคุณหมอหลุยที่จาเรมคลินิกได้เลยนะคะ บ๊ายบาย